ก็ออกเซเว่นนะกะเนี่ย
ไอเซเว่นตรงนั้นน่ะนะ
แอมเซเว่นเนี่ยอืม
เพราะเมื่อก่อนนี้ผมมานี่ผมตรงมาอย่างเดียวเลย เส้นนี้เอ้ยตรงนี้บอกว่าวะจำไม่ได้ละรู้แค่ตรงนั้นมีร้านมาล่าร้านนึงอะ ไอ้มาล่าทางอะไรนะเนี่ย จะมีบ้าง ตะกี้ง่วงนะพี่พอขึ้นรถปุ๊บไม่ง่วงละ
ผมนี่ ง่วงตอนอยู่ในรถ <laughs>